สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูวาลีเย็นสุขนะคะ สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทักษะการเล่นลูกสองมือบน ต่อไปเรามาดูนะคะ ก่อนการออกกำลังกายสิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องปฏิบัติอันดับแรกคือการอบอุ่นร่างกาย การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการบาดเจ็บในการเล่นกีฬา ต่อไปเรามาดูหลักในการเล่นลูกสองมือบนนะคะ นักเรียนจะยืนหันหน้าไปยังทิศทางที่ลูกพุ่งมา เท้าทั้งสองข้างแยกห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ หรือกว้างกว่าช่วงไหล่เล็กน้อย ยืนให้ปลายเท้าเสมอกัน หรือให้เท้าใดเท้าหนึ่งเป็นเท้านำก็ได้ ยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย ย่อเข่า เขม่าท้อง โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ต่อไปเรามาดูจุดกระทบลูกบอลกันนะคะนักเรียน จุดมุ่งหมายของผู้เซตตำแหน่งของมือที่สัมผัสลูกบอลจึงเปลี่ยนไปดังนี้ 1. การเซตลูกไปข้างหน้า ยกมืออยู่ตรงหน้าผาก 2. การเซตลูกไปข้างหลัง ยกมืออยู่ตรงศีรษะ 3. การเซตลูกไปด้านข้าง ยกมือไว้เหนือไหล่ 4. การเซตลูกไกล ยกมือบริเวณหน้าอก 5. การเซตลูกเลียดพุ่ง ยกมือบริเวณคางหรือหน้าอกหรือหน้าผาก 6. การกระโดดเซตชูมือเหนือศีรษะเล็กน้อย มาดูลักษณะของมือและนิ้ว ขณะมือจะสัมผัสลูกบอล ควรหันข้อมือไปข้างหลังเล็กน้อย กางมือออก นิ้วมืองอเป็นรูปครึ่งวงกลม ปลายนิ้วก้อยอยู่ข้างหน้า นิ้วหัวแม่มือเป็นนิ้วที่รองรับลูกบอล นิ้วนางเป็นนิ้วที่ใช้ออกแรงและช่วยควบคุมทิศทางของลูกบอล นิ้วชี้และนิ้วกลางเป็นนิ้วที่ช่วยนิ้วนาง โดยทำงานสัมพันธ์กัน ลักษณะของนิ้วหัวแม่มือ ขณะจะเซตลูกบอลมี 3 แบบคือ 1. นิ้วหัวแม่มือชี้ตรงเข้าหากัน 2. นิ้วหัวแม่มือตั้งเฉียงขึ้น 3. นิ้วหัวแม่มือชี้ลงสู่พื้น มาดูการใช้แรงเซตลูกบอลนะคะนักเรียน ก่อนเซตลูกบอลนิ้วมือควรปล่อยตามสบาย ไม่เกร็งผ่อนนิ้วและข้อมือเล็กน้อย ขณะเซตต้องอาศัยแรงจากการยันพื้น ยืดขา ยืดตัว และแรงส่งจากนิ้วมือ ข้อมือ แขนท่อนล่าง ขณะมือสัมผัสลูกบอล ให้เกร็งนิ้วและข้อมือเล็กน้อย การออกแรงมากหรือน้อย จะขึ้นอยู่กับระยะทางที่ต้องการส่งลูกบอลออกไป การเซตในระยะใกล้ใช้แรงจากนิ้วมือ ข้อมือและแขนท่อนล่าง สำหรับระยะไกลต้องใช้แรงจากลำตัวและขาช่วยเซตด้วยนะคะนักเรียน ทักษะนี้เป็นทักษะที่นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงเพื่อให้เกิดความชำนาญสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ